สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไป ตีผึ้งกันนะครับ ไปดูกันนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมาถึงแล้วนะครับเนี่ย ดูมาชมกันนะครับโอ้รังเบอร์เริ่มเลยนะครับเนี่ย ผึ้งนะครับเนี่ย
อุปกรณ์เรียนเข้าไป
มาดูกันครับว่า ทีมงานจะขึ้นไปยังไงกันครับ
ได้ตัวใด ตัวนี้เห็นปะ
เจอแล้วครับนี่ครับ อยู่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับนี่แต่ว่า กิ่งไม้ใหญ่นะครับจะเอาลงยังไงนะครับ ขึ้นไปแล้วครับทีมงานครับ หน่วยกล้าตายขึ้นไปแล้วครับ อ้าวปีนขึ้นไปแล้วครับ มาดูมาชมกันครับว่าจะเอาลงมาได้ไหมครับ
มาเลย
โอ้โหดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
หมด
รังเบอเริ่มเลยครับเนี่ย ตอนนี้เอาเชือกขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อที่จะ เชือกนี้คือจะเอาไป แขวนไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ผูกใส่กระมังนะครับกะว่าจะเอาไป ปาดเอา นี่นะครับหลังจากโอ้ย
แล้วลงไปเอาหมวกกันไหม
ตัวแม่มันเยอะมากเลยครับ
รถอันนี้พ่อเหรอ
เยอะจริงๆนะครับ โอ้ บินว่อนเลยนะครับเนี่ย ไม่ไหวครับลงมาแล้วครับมาใส่ชุดดีกว่าครับเปลี่ยนชุดขึ้นไปใหม่ดีกว่าโอ้
บวก ที่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่คือผมโดนตั้งแต่เด็กแล้ว
ตัวแม่เยอะเหลือเกินนะครับ
แต่มันไม่เยอะขนาดนี้
สู้ไม่ไหวนะครับลงมาเปลี่ยนชุดดีกว่าครับ
ชุดครับ
แต่งชุดอวกาศเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นไปใหม่ครับทีนี้ครับ ขึ้นไปแล้วครับนี่ชุดอวกาศขึ้นไปแล้วเป็นยังไงชุดอวกาศ อันตรายมากนะครับเนี่ย ขนาดจุดไฟ ยังสู้นะครับเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่า ตัวแม่เขาจะเบาบางแล้วนะครับตอนนี้ ดูนะครับว่าทีมงานจะ เอานะครับ มนุษย์หมีตัวนี้จะ กินผึ้งได้ไหมครับนี่มนุษย์หมีเนี่ยครับ ตัด ทำความ สะอาดสิ่งเกะกะ ข้างๆแล้วนะครับจะเตรียมเอาลงแล้วนะครับเนี่ยดูไปดูชมกันนะครับว่าจะเอาลงยังไงนะครับเนี่ย จะเอายังไงอ่ะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยเนี่ยเท่าตัวคนเลยนะครับเนี่ยจะเอาลงยังไงเนี่ย มีกระมังอยู่ใบหนึ่งนะครับ
มีดมาหาแค่นี้
ห้อยไปข้างบนแล้วครับ จะเอาลงแบบไหนนะครับเนี่ย เอาเลยครับโอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับเท่าตัวคนพอดีเลยนะครับเนี่ย มนุษย์หมีขึ้นไปแล้วนะครับ
เอาเหนียวก่อนเลยเยอะๆเอาห้างมันก่อน
มีดนะครับ
เอาห้างมันออกก่อนเอาห้างหน่อยมันออกก่อน
ไม่ติดนะ
เออน่ะ เออ
จะใช้มีด
ปาดห้างใหญ่ออก
กรีด ที่รังผึ้งนะครับว่าออก จะเอารังผึ้งออกมาก่อนนะครับ
กินเลย
น่าได้ถิ่มลงกันละบ้าง
ส่วน โอ้รังผึ้งลงมาแล้วครับโอ้โห รังผึ้งลงมาแล้ว เหลือแต่น้ำผึ้งนะครับทีนี้ โอ้รังผึ้งไม่โดนกระมังนะครับไม่เข้ากระมังนะครับ
เชือก เออ
จะเอาแต่ ต่อไปก็จะเอา น้ำนะครับ
พอ
ส่วนที่เป็น
ทำละ
น้ำผึ้งนะครับนี่น้ำผึ้งเอาหย่อนใส่กระมังเลย เอาลุ้นกัน
โอ้ยเนี่ยน้ำ
เอาใส่ ลงกระมังโอ้ยหล่นมาอีกแล้ว
ลงเลยครับ
ใส่กระมังแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับลงมาเลยนะครับเพราะว่า ตัวแม่เขายังมีเยอะอยู่นะครับข้างบนนะครับรีบลงมาเลยนะครับ รีบลงมาเลย เอาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาดูกันครับนี่ โอ้โห รังเบอร์เริ่มเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับร่วงลงพื้นเลยนะครับรังผึ้งตัวนี้มันจะมีแต่พวกลูกมันนะครับลูกกัน แต่ตัวส่วนน้ำผึ้งนี่จะอยู่ จะเอามาอีกส่วนหนึ่งนะครับ น้ำผึ้งนี่จะลงใส่กระมังแล้วครับ ที่เตรียมไว้นะครับ ส่วนน้ำผึ้งก็ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่ไม่ใหญ่เต็มกระมังนะครับเนี่ยโอ้โห แม่ลูกอ่อนเลย โอ้รู้สึกว่า รังนี้จะ
หวานมาก